ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกอะโวคาโดทาบกิ่งกัน ปลูกยังไง ก็ขุดหลุม แล้วก็ โรยด้วยฟูรดาน หรือมันก็ จี ที ก็ได้ชื่อใหม่ แล้วก็ขุด ขุดดิน ขุดดินลง ดูดูใต้ถุงด้วยนะครับ ว่ารากมันคดหรือเปล่า แล้วเราก็เอาสแลม คุม คุมสแลมแปดสิบก็ได้หกสิบก็ได้ ปลูก มีกล้วยข้างๆไว้บังร่มหน่อย เนี่ยครับ <coughs> มันก็จะช่วยในการ บังแดดได้ แตกตาแล้ว อันนี้ผมปลูกไป อาทิตย์กว่าแล้วครับกำลังแตกตาขึ้น ยาง เทปเคียนอย่าเพิ่งไปกรีดออกนะครับ ปล่อยไว้ก่อน แล้วเราก็จะปลูกกล้วยไว้ข้างๆ เนี่ยรดน้ำช่วงแรกรดน้ำทุกวันครับ การปลูกอะโวคาโดของผม จะมีสแลม <coughs> คุมแล้วก็จะมีกล้วย ข้างๆอันนี้อะโวคาโด ทาบกิ่งนะครับไม่ใช่เสียบยอดเพราะว่า ทาบกิ่งมันจะได้ดีกว่าเสียบยอดคือถ้ามันติดแล้วมันพุ่งเลย โอกาส โอกาสตายน้อยมาก อะโวคาโดทาบกิ่ง มะขามนี่เดี๋ยวเราค่อยย้ายออกครับเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าจะปลูกมะขาม เปลี่ยนแผนใหม่ย้ายก็ไม่เป็นไรเราเราขุดล้อมแล้วก็เอาไปใส่กระถาง ก็ได้ เนี่ย ปลูกห่างกันสัก เจ็ดก็ได้นะครับ เจ็ดเมตร มีกล้วยด้านข้าง การจัดอะโวคาโดของผม อาจจะสลับไปกับ ทุเรียนด้วยก็ได้ ให้มันระยะห่างของมันให้ได้ คุมสแลมทุกหลุมครับ อย่างน้อยก็มีที่บังแดด ต้นกล้วยด้วย แล้วก็อะโวคาโดก็ได้ร่ม ได้ร่มเงาดีกว่า ขุดขุดแค่ท่วมถุงนะครับ ท่วมถุงขุดความลึกมันอะแค่ท่วมถุง กว้างก็ คิดว่าขนาด สามสิบเซนก็ได้ความกว้าง ลึกเราเอาแค่แค่ มิดด้ามถุงนะครับแค่นั้นแหละ ผมก็จะคุมสแลมทุกต้น ของผม ใบไม่ไหม้ครับ สภาพปกติ จะมีทุเรียนสับไปด้วย เนี่ย ถ้าเราไม่คุม ไม่คุมผ้า เวลาแดดมันจัดนะช่วงแรก <coughs> ใบมันจะไหม้ครับ อันนี้ก็กึ่งแตกใบใหม่ละ ถือว่าใช้ได้ ติด ติดดี ความห่างของมัน นี่ก็ติดทุกต้นครับ มีสแลมทุกต้น อะโวคาโด ทาบกิ่ง ปิ้งเลย สียัง ไม่มีรอยมุงรอยไหม้เหมือนปกติ เหมือนซื้อมาเลย เนี่ยครับ เราก็จะมีกล้วย อยู่ข้างๆ คอย ถ้ามันโตแล้วเราค่อยตัดกล้วยทิ้ง ไม่ต้องกลัวหงำครับ เนี่ย วิธีปลูกอะโวคาโดของผม ข้างต้นกล้วย คุมสแลม ถ้าไม่คุมสแลมตายไปแล้วครับเนี่ย แดดมันจัด เนี่ยกำลังแตก แตกยอดขึ้นมาใหม่ละ ถือว่าใช้ได้ คุมสแลมช่วยเนี่ยครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะปลูก ให้มันติดเลย เราต้องลงทุนหน่อยครับ จัดการคุมสแลม เราก็จะได้กินกล้วยก่อน แล้วก็ค่อยมากินอะโวคาโดทีหลัง นั่นก็ติดดีทุกต้น เนี่ย เป็นหวีละ อันนั้นเราต้นนั้นเราพร้อมตัดแล้วครับกล้วยเราก็จะได้กินก่อน เดี๋ยวดูต้นนี้หน่อย แตกยอดแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ ข้างล่างเราก็จะลืมโรย ฟูรดานนะครับ หรือ จี ที กัน กันมดกันแมงสักนิด แต่ถ้าใครมีทุนสูงก็ ใส่ดินลำดวนสักกำสองกำก็ได้ครับ หรือครึ่งถุงก็ได้ ขุดหลุมกว้างๆ แล้วเราค่อยปลูก เอาดินใส่ดินลำดวนใส่ ฟูรดานใส่ ปุ๋ยโรยรอบข้างล่อล่อรากมันสักนิดนึง โรยไม่ต้องเยอะครับ สูตรสิบห้า โรยห่างๆ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ร้อยมันติดดีๆ แล้วแล้วแล้วเราค่อยใส่ เนี่ยครับ มันก็จะติดดี ชุดนี้ผมลงไป สิบสองต้น ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ หลายๆอย่างรวมกัน ห่างๆ ระยะห่างๆ แต่เราจะได้กินกล้วยก่อนครับ คลิปนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆแค่ว่าวิธีปลูกอะโวคาโดที่ว่า จะให้มันติดเลย แต่น้ำอ่ะ อย่าขาดนะครับช่วงแรก สองสแลม ถ้าคุมสแลมโอกาสรอดสูงกว่า ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ ผมจะพาทำคลิป การปลูกการปลูกของต่างๆ ที่ว่าเราจะได้กิน ขอบคุณครับ